สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีส่งมอบรถนะคะที่อำเภอบ้านกรวดนะคะ ก็จะเป็นไหนล่ะป้าย สุดาพรการยางพารานะคะ รับซื้อเศษยางรีดยางเทป
ตอนนี้นะคะก็จะ ปรับทิศทางนะคะของ ตัวรถนิดนึงนะคะ อันนี้คุณป๋านะคะก็มา ช่วยนะคะเซลแคสส่งมอบรถ FRR 210 แรงม้าวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รถบรรทุกทุกประเภทนะคะ ก็ติดต่อที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ เราขายทั้งรถเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียวนะคะ 4 ประตูสเปคแคปนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ รถบรรทุกทุกรุ่นเลยนะคะ มาหาที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันที่เดียวจบค่ะ มาได้เลย นี่นะคะ รถของเซลแคปนะคะ วันนี้สวยไหมคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อทีมงานของพวกเรามาได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสามช่านะคะ ก็กำลังมานะคะ ไม่เฉพาะรถบรรทุกนะคะ รถปิกอัพขับไปนะคะ เด็กๆก็ขอสามช่ากันตลอดทางเลย
อันนี้ไปทำประกอบการหรือยังคะ
ทำมาแล้วค่ะ
ทำแล้วใช่ไหม อ๋อ ก็ไปขนส่งสุรินทร์ได้ค่ะ ต้องรอประมาณอีกประมาณ1 อาทิตย์ค่ะชุดจดถึงจะออก เพราะว่าเพิ่งทำซื้อขายเมื่อวาน ทางไฟแนนซ์น่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะถึงจะออกให้ ชุดจด ทะเบียน นะคะ ที่ยนต์แท้นะคะได้ ให้บริการนะคะเสียใจแบบว่า ขาแล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ จังหวะละค่ะรถกระขาดรถตกขาแล้วก็รถต่อสร้างแล้วขอบคุณลูกค้านะคะ
และแล้วนะคะเซลแคทก็ส่งมอบรถเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณป๋า
ครับผม
แล้วไปไหนต่อ
ก็กลับสถานที่ตั้ง
ที่นั่นคือที่ไหน
<laughs> ไม่รู้
คุณป๋าชวนข้ามพรมแดนนะคะ ไปประเทศกัมพูชา
ว่าจะเอามันไปขายนั่นแหละกัมพูชานั่นแหละขี้เกียจเลี้ยงแล้ว
กลับบ้านเกิด <laughs> โอเคเขาจะต้องถามว่าไม่เขาถามว่าเซลหนึ่งเป็นเขมรไหม
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
ก็นี่ไงเขมร
เขมรคัก
ใกล้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ๆบาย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 
เดี๋ยวเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอตัวกลับโชว์รูมนะคะ พี่โชว์พี่หอมนะ กลับโชว์รูมกัน <laughs> บ๊ายบาย
อันนั้นรถลูกค้า
เอามาฝากเบอร์หน่อยสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้ รถนะคะ รถบรรทุกนะคะ6ล้อคอกเกษตรแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0947966961 นะคะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เซลแคทยินดีให้บริการทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไปจริงๆแล้วใช่ไหม